นะเจ้าวันนี้วันที่6นะเจ้าเนาะทางสตรีอำเภอเมืองน่านนะจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะเจ้า รวมพลังกันนะเจ้าจัดงานมหกรรม รวมพลสตรีอำเภอเมืองน่านรักสุขภาพรักโลกรักวิถีชุมชนเนื่องในวันสตรีสากลนะเจ้า โดยทางคณะกรรมการพัฒนาสตรี ขอบคุณนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมนะคะของการรวมพลมหกรรมรวมพลสตรีอำเภอเมืองน่านนะคะวันนี้นะคะสตรีอำเภอเมืองน่านได้ร่วมพลังนะคะในการกิจกรรมนะคะรวมพลสตรีอำเภอเมืองน่านเจ้าเนื่องในวันสตรี ชมรม นายกนะครับ สำนักงานปกครองของอำเภอเมืองน่านและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมแรงร่วมใจนะเจ้าหน้าตลอดถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะเจ้าตีได้ให้การร่วมกันสนับสนุนให้กำลังใจกับสตรีนะเจ้าหนึ่งในวันสตรีสากลนะเจ้าขบวนที่ท่านเห็นนะเจ้านะซึ่งกำลังจะเคลื่อนเข้าที่ว่าการอำเภอเมืองน่านนะเจ้าก็จะเป็นการเดินรณรงค์นะเจ้าในเรื่องการสวมใส่ผ้าไทยนะเจ้านะ การลดโลกร้อนนะเจ้านะและการ ขบวนของการเข้าสู่สูงวัยอย่างมีคุณค่านะเจ้านะในขบวนของการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะเจ้าแล้วก็ในเรื่องของยาเสพติดนะเจ้า
โอ้โหแจ่มปิดเลย
ขณะนี้นะเจ้าขบวนก็ได้
สดใสสดใส
ที่ว่าการ
สดใสนะโอ้โห เอานี่คนบ้านทุ่งขามโอ้โหปังค่า
ทางสตรีอำเภอเมืองน่านเจ้ารวมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองน่านนะเจ้าได้ร่วมแรงร่วมใจ
สวยเป็นพิเศษเลยป้านี
เพื่อเป็นการรณรงค์และเชิญชวนสตรีนะเจ้าซึ่งเป็นเพศแม่นะคะ
โอ้ขบวนยาว
เรื่องในวันสตรีสากลนะเจ้าประจำเดือนมีนาคมเจ้าวันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะเจ้าท่านผู้มีเกียรตินะเจ้าหน่วยงานภาครัฐข้าราชการนะเจ้า ฝ่ายปกครองทุกท่านนะเจ้าที่ว่าการอำเภอตำบลทุกท่านนะเจ้าได้ไปร่วมกิจกรรมนะเจ้าให้กำลังใจกับ สตรีนะเจ้าอำเภอเมืองน่านนะเจ้าในการเดินรณรงค์นะคะในวันนี้นะเจ้า กิจกรรมต่างๆ
เจ้าเจ้าได้กันเจ้าเจ้า ได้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 
การพัฒนาสตรีอำเภอเมืองน่าน ในนามผู้จัดงานวันสตรีสากลประจำปีพ.ศ. 2567 ในโครงการมหกรรมรวมพลสตรีอำเภอเมืองน่าน รักวิถีชุมชน เนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2567 ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันเกียรติของสตรี เปิดโอกาสให้สตรีได้มีโอกาสแสดงพลังความรู้ความสามารถ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไป น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิต และ 3 เพื่อเป็นการหารายได้สนับสนุนกิจกรรมงานพัฒนาสตรีของอำเภอเมืองน่าน 4. เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และอนุรักษ์ผ้าไทยให้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย โดยมีผู้นำสตรีจากจำนวนทั้งหมด 131 หมู่บ้าน 61 ตำบล และร่วมกิจกรรมทั้งหมด 300 คน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนพัฒนาสตรีจังหวัด 55,000 บาท โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. การเดินรณรงค์สิทธิสตรี การสวมใส่ผ้าไทย การสร้างความมั่นคงทางอาหาร และรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด 2. การบรรยายให้ความรู้ 3. การแสดงของกลุ่มสตรี 4. การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มสตรีและอาชีพ การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนและเอื้ออำนวยจากที่ทำการปกครองอำเภอเมืองน่าน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองน่าน และหน่วยงานทุกภาคส่วน บัดนี้ได้เวลาเป็นอันควรแล้ว ดิฉันขอได้เรียกจากท่านดลภาค เนตรใส ท่านนายอำเภอเมืองน่านได้ให้เกียรติได้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการมหกรรมรวมพลสตรีอำเภอเมืองน่าน รักสุขภาพ รักโลก รักวิถีชุมชนเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
พัฒนาการจังหวัดน่าน ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง3ท่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองน่านและคณะกรรมการ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนท่านผู้เข้าร่วม ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ที่เคารพยิ่งทุกท่านครับ ครับ วันนี้ นะครับยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธาน ในงาน กิจกรรมวันสตรีสากล นะครับซึ่ง ก็เป็นประจำทุกปีนะครับที่ทางคณะกรรมการ พัฒนาสตรีอำเภอเมืองน่านนะครับได้ดำเนินการ ในการจัดกิจกรรมในวันสตรีสากล อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และปีนี้ก็มีชื่อนะครับกิจกรรม ในเรื่องของมหกรรมรวมพล สตรีอำเภอเมืองน่านนะครับรักสุขภาพรักโลกรักวิถีชุมชน เนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2567 ทางท่านประธานนะครับได้กรุณา กล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับของความ ในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ หลายๆเรื่องที่อยู่ในวัตถุประสงค์นะครับก็เป็น กิจกรรมที่ เราให้ความสำคัญและก็มีการขับเคลื่อน มาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การน้อมนำนะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร เรื่องของนะครับการสวมใส่ผ้าไทย อันนี้ก็เป็นนโยบาย สำคัญ ของทางรัฐบาลและก็ของกระทรวงมหาดไทย นะครับซึ่งได้ขับเคลื่อนและก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวน ให้ทุกภาคส่วนนะครับได้ ขับเคลื่อนในเรื่องของการสวมใส่ผ้าไทย มาโดยตลอดนะครับวันนี้นะครับหลายๆท่านนะครับก็ได้สวมใส่ผ้าไทย มาร่วมกิจกรรมครับเป็นปีที่ถือว่าเป็นปีมหามงคล คือปีครบ6 รอบนะครับ72 พรรษาของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับซึ่งก็จะมีการ ดำเนินกิจกรรมในการเฉลิมฉลองใน ปีมหามงคลนี้หลายกิจกรรมนะครับ ซึ่งรัฐบาลนะครับได้มีการ นะครับเชิญชวน ให้ ภาคราชการรวมถึงพี่น้องประชาชนนะครับได้สวมใส่นะครับเสื้อสีเหลือง ใน วันทุกวันจันทร์ของสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับทาง กลุ่มองค์กรสตรีนะครับได้เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมกันสวมใส่ เสื้อผ้านะครับใน สีเหลืองนะครับในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์นะครับ ที่มีผมสีเหลืองก็แล้วกันนะครับในทุกวันจันทร์นะครับ ทาง หน้าในวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมทางการบรรยายนะครับการพัฒนาต่างๆเนี่ยเราได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอย่างที่นำเรียน ผมเห็นนะครับความเป็นเอกภาพนะครับความมีศักยภาพของกลุ่มสตรีอำเภอเมืองน่าน นะครับทุกวันนี้ ไม่ได้คือเป็นอยู่ข้างหลังละตอนนี้มาเดินอยู่ข้างหน้า นะครับทุกองค์กรนะครับเรามีสุภาพสตรี ตอนนี้ถือว่าตามหลักฐานทางทะเบียนราษฎรเนี่ยก็มีสตรีมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วนะครับและในทุกองค์กรทุก ไม่ว่าจะเป็นภาคราชการนะครับภาคตุลาการอะไรต่างๆตอนนี้สตรีก็แซงหน้านะครับมี คืออยู่ในองค์กรนั้นมากกว่าผู้ชาย นะครับฝ่ายปกครองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ เมื่อก่อนนั้นคือการไม่ให้สุภาพสตรีนะครับเข้าดำเนินการหรือว่ามา ทำงานในองค์กรเหล่านี้แต่ปัจจุบันก็ได้รับนะครับสิทธิและก็เสรีภาพเท่าเทียมกันตอนนี้ก็เริ่มที่จะนะครับไปที่จังหวัดลำปางนะฮะอันนี้ก็ไปเพื่อเป็น ภาคีเครือข่ายในระดับอำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นในระดับตำบลในระดับหมู่บ้านก็อยากจะฝากว่าท่านเป็นผู้นำหนึ่งในเจ็ดภาคีเครือข่ายที่จะช่วยกันขับเคลื่อน ชื่นชมนะครับคณะกรรมการพัฒนา สตรีอำเภอเมืองน่านนะครับทุกท่านและผู้นำสตรีทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับที่ได้ มีความประสานความร่วมมือกันนะครับฝ่ายต่างๆจากกิจกรรมในวันสตรีสากลในเรื่องมหกรรมรวมพลสตรีอำเภอเมืองน่านรักสุขภาพรักโลก รัก วิถีชุมชน นะครับอันนี้ คือพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่านนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองน่านนะครับหน่วยงานภาครัฐนะครับหน่วยงานภาคเอกชน รวมถึงท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ท่านได้ประสาน นะครับในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ ทราบว่าปีนี้ ท่านได้จัดสรรงบประมาณให้กับทางองค์กรสตรีของอำเภอเมืองน่านนะครับที่จะจัดไปศึกษาดูงานกัน สี่ท่านได้รับโอกาสนี้เลยนะครับคนละเรื่องกันนะครับผมขอเปิดงานวันสตรีสากล ประจำปี 2567 มหกรรมรวมพลสตรีอำเภอเมืองน่านรักสุขภาพรักโลกรักวิถีชุมชนเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอกราบ